สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ มาพบกับช่องหมอฟ้า Metanee Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อ เรื่องที่เขากลัวที่สุดตอนนี้เกี่ยวกับคุณนะคะ เรื่องที่เขากลัวตอนนี้ที่สุด กลัวที่สุดเลยในตอนนี้เกี่ยวกับคุณคืออะไรนะนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ขอพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้หน่อยค่ะ คุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ Five of Cup มันล้มลงไปแล้วแหละ แต่ยังตัดกันไม่ขาดนะนะคะ มันล้มลงไปละ อ่ะ หนึ่งเหรียญ ยังมีโอกาสอยู่ ยังมีโอกาสอยู่นะคะ จะได้รับโอกาสด้วยนะเนี่ย อ่า พลังงานของการเคลียร์กันนะคะ Nine of Cup ฟ้าว่ามัน มันมีเก้าถ้วยอยู่แล้ว แล้วมันก็มาอีกถ้วยหนึ่งเป็นสิบถ้วยแบบนี้มายื่นให้อีก เพราะฉะนั้นการที่ใครสักคนหนึ่งไม่ทำอะไรแล้ว อยู่ได้ด้วยตัวเองแน่นอนอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ มันมีความยังคิดบวกต่อกันอยู่นะ ยังมีความคิดบวกต่อกัน ยังมีความรู้สึกอยากง้อกันอยู่ ยังตัดกันไม่ขาด มีโอกาสนะเนี่ยนะ มีโอกาสสูงนะคะ ที่จะได้เคลียร์กันชัดเจน เพราะคิดบวกต่อกันและมีความรู้สึกถึงการที่จะง้อเกิดขึ้น ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมกุมมิถุนตุล ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ขอความรู้สึกของคุณในเวลานี้ที่มีต่อเขาหน่อย คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ Hierophant Hierophant คือการประนีประนอมนะ การคืนดี การขอโทษ การหันหน้ามาคุยกันนะนะนะคะ โอเคแหละ ก็อยากคืนดีกันนั่นแหละนะ High Priestess แต่ก็ไม่ไม่มั่นใจในอารมณ์ตัวเองเหมือนกัน นะคะ Four of Coins ความรู้สึกลึกๆ ทำไมยังแอบหวงเขา แอบหวง เดวิล โอ้ รักและพิศวาสด้วยนะ นะคะ ไม่อยากที่จะปล่อยเลย เหมือนยิ่งหนี เหมือนยิ่งถูกไล่ตาม อืม อยากคุย อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากให้มาต่อยอดกันนะ นะคะ มาไปต่อ มาคุยกัน จะเอายังไงมาตกลงกันเนาะ ยังอยากให้มันดำเนินไป นะคะ ยังอยากสร้างมันขึ้นมา อืม พัฒนามันขึ้นมา เพราะมันยัง มันยังเป็นคนที่ลึกๆอ่ะ ยังแบบ คิดถึง นะคะ แอบหึงแอบหวง ไม่ได้แอบหรอก หวงจริงๆนั่นแหละนะ และอาจจะแบบเดวิลอ่ะ โอ้ นะ บางคนมีเรื่องสิบแปดบวกกันด้วยหรือเปล่าเนาะ นะคะ อ่ะ มาดูความรู้สึกของเขาในเวลานี้ที่มีต่อคุณล่ะ เขาล่ะ คิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ อ่ะ ตัวเขาก็อยู่ไม่สุขเหมือนกัน ตอนนี้นะ นะคะ ถ้ามาได้ก็อยากที่จะมาในตอนนี้เลยนะ อยากเคลียร์ด้วยแหละนะคะ รอก่อน รอ นี่ อยากคุยด้วยมากๆ ต่างคนต่างอยากคุยกันนะ เห็นป้าว่า มันยังเสียดายกันอยู่ มันยังตัดไม่ขาด อืม มันยังคิดบวกต่อกันอยู่ The Star นะ ยังมีความหวังมากๆนะ ที่จะได้เยียวยารักษาเริ่มต้นกันใหม่ Emperor นะคะ เขาอยากเป็นคนที่ดูแลคุณ อยากปกป้องคุณ อยากเป็นคนที่ พร้อม คือเขาพร้อม เตรียมพร้อมทุกอย่างเพื่อคุณเลยนะ นะคะ พร้อมสำหรับคุณเสมอ Emperor เขาพร้อมสำหรับคุณเสมอ คุณเป็นคนที่ ทำให้เขารู้สึกว่ามัน มันขาดไม่ได้ นะคะ มันขาดไม่ได้เลย มันรู้สึกทำไมกระวนกระวายใจ ร้อนรุ่ม ร้อนรน อยากไปหา อยากคุยนะคะ เออ ตัวคุณบางทีตอนนี้อาจจะโพสต์อะไรที่แบบ ดูดีดูโดดเด่นมากๆก็ได้นะ คือเขารอเขาดูอยู่ ตอนนี้เขาซุ่มดูคุณอยู่ เขาส่องคุณหนักมากนะคะ อืม อ่ะ ไปดูกัน ความรู้สึกของเขาเหรอ ก็อยากมาหาอยากมาเจอ อยากอธิบายกับคุณ อยากคุยกับคุณเนาะ นะคะ ตัวเขาเตรียมพร้อมทุกอย่าง นะคะ วางแผนพร้อมทุกสถานการณ์ อืม คุยแล้วจะเทกันก็ไม่เป็นไร คุยแล้วจะเริ่มต้นใหม่กันก็ดีอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ขอให้ได้คุยก่อน อย่างแน่นอน อะไรคือแน่นอน อะไรคือความแน่นอน ใช่ เขาต้องการเริ่มต้น คุณคือคนที่ใช่แล้วเขาก็จะมาหาคุณแน่ๆเชื่อเขาสิ พูดมาไพ่นะ โพดโผเด้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาฝันเกี่ยวกับคุณเยอะมาก เยอะเกินไปด้วยช่วงนี้นะคะ ฝันหลายสิ่งหลายอย่าง ฝันว่าอยากครองคู่ หรืออาจจะเป็นความฝันจริงๆก็ได้นะ จินตนาการความฝันนั่นเองนะนะคะ ให้เวลาเขาเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน บางทีอาจจะไปได้ยินคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องมาก็ได้ เขาก็เสียใจที่ไปเชื่อไปฟังสิ่งนั้นมาเนาะนะคะ เขากลัวไง อืม <laughs> อ่ะ กลัวอะไร คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง รู้แล้วเนาะ ไพ่ก็รีบเฉลยจังเลยนะ ฉันมีความหวาดกลัวมากๆ เพราะคุณน่ะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขา แล้วคุณก็ดูดีมากๆเลย อย่างที่บอก The Star นะ เขามองว่าคุณโดดเด่นดูดีมากๆ แล้วเขาส่องคุณอยู่ในตอนเนี้ย รู้เลยถ้ากลัวแบบนี้ แล้วคุณเป็น everything สำหรับเขา รู้เลยนะคะว่ากลัวอะไร กลัว กลัวเท กลัวโดนเท นะคะ แล้วคุณดูดีมากๆเลย คุณจะเลือกเขาไหมอ่ะ คุณจะมาชอบเขาหรอ อะไรแบบนี้เนี่ยนะ ทำไมคุณมาชอบคนอย่างเขานะ คือค่อนข้างที่จะกลัวแล้วแบบไม่มั่นใจ สรุปคือไม่มั่นใจตัวเองนะคะ อืม อ่ะ มาดูกันเลยชัดๆเลยนะ เรื่องที่เขากลัวที่สุดเลยนะ ตอนนี้เกี่ยวกับคุณเนี่ยนะ เขากลัวอะไรคะ นะ ทำเป็นนิ่งเก๊กฟอร์มเนี่ย อีโก้ก็เยอะด้วยนะนะคะ กลัวเป็นกับเขาด้วยหรอ มาดูซิว่าเรื่องเขากลัวที่สุดเลยในตอนนี้ หวาดกลัวที่สุดเนี่ย มันก็ขึ้นมาเนี่ย เขามีความหวาดกลัวมากๆ เขาก็เสียใจมากๆด้วยนะคะ หกไม้เท้า Knight of Pentacles รอจังหวะที่จะเข้ามาอยู่นะเนี่ย อื้อหือนะ ห่วงแหละเนี่ย กลัวว่าจะมีคนมาลายล้อมคุณมาอยู่ใกล้คุณ อยากจะแบบมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ย อะ นะคะ รู้เลยว่ากลัวอะไร ขี้หึงขี้หวงเนี่ย แอบวางแผน แอบซ่อน แอบส่อง นะคะ แอบติดตาม นะ อยากเข้าหามากๆแหละนะ นะคะ อยากทักหามากๆเลย หวงหึงจริงๆ นะ แล้วกลัวมากๆจะมีคนแบบ เนี่ย ดูดีอ่ะ The Star มาอีกแล้ว ไพ่บอกว่าคุณดูดีมากๆนะคะ เขาขี้หึงขี้หวงมากเลย อืม โอ้ ก็ไม่ได้บอกอะไรนะ ไพ่ก็ไม่ได้บอกอะไร รู้แต่ว่าเขาจะพยายามคุยแล้วรักษาหวงอะนะคะ นะ โอบกอดไว้แบบนี้นะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เขาก็ยังไม่อยากที่จะปล่อยนะคะ นะ ทั้งที่มีเรื่องวุ่นวายเข้ามาแบบ อืม แทบจะระเบิด เห็นปะ ความรู้สึกหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาจนทำให้เขาแทบจะทนไม่ไหว แต่ยังโอบกอด สิ่งดีๆไว้อยู่ อย่างที่บอกมันยังคิดดีต่อกันอยู่นะ ยังคิดบวก ยังคิดดีต่อกันอยู่ แล้วมีโอกาสที่จะง้อกันสูงมาก เพราะว่าเขากลัวว่าใครจะมาจีบคุณ มาอยู่ใกล้คุณ คุณดูดี เนี่ย The Star ขึ้นมากับเก้าเหรียญนะคะ เออ เขากลัวเนี่ย Victory ชัยชนะ ฟ้าว่าเขาจะเอาชนะคนอื่นๆได้ไหม คุณจะเลือกเขาไหม ประมาณนั้น ฟ้าว่านะ เขาเหมือนคนที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แล้วเอาชนะใจคุณน่ะ เพราะเขากลัวว่าจะคุณจะไปเลือกคนอื่นที่ไม่ใช่เขาหวงหึงหวงที่สุดเลย คือคนนี้นะ ทำเป็นนิ่งเก๊กฟอร์มปากแข็งนะคะ แล้วมั่นอกมั่นใจตัวเอง เพราะว่าตัวเขาก็ ถามว่าตัวเขาก็โอเคแหละนะ ในระดับหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่ายังไงเขาก็มองว่าคุณดูดี ให้ดูดูเธอกี่ทีก็น่ารักอะไรแบบนั้น <laughs> ดูดีดูดีนะคะ ดูโดดเด่นดูสวยดูออร่าดูหล่อสวยและรวยมากแบบนี้ จะมาชอบคนอย่างเขาหรอ เขาจะต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อให้มายืนอยู่เคียงข้างคุณแบบนี้ กลัว อ่ะ ถ้าคุณและเขาคบกันอยู่ในตอนนั้น เขากลัวอะไร กลัวคุณไม่ชัดเจนกับเขา ทำตัวลับๆล่อๆ นะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคุณ แล้วคุณอาจจะตอบคนอื่นไปว่า อ๋อ อืม รู้จักกัน อะไรแบบนี้ เขากลัวแบบ แบบเป็นคนอื่นสำหรับคุณมากๆนะ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่ชัดเจนกับเขา อืม เขาอาจจะเด็กเกินไป หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่โต ยังไม่ ยังไม่คู่ควรกับคุณอะไรหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าเขาจะทำให้ดูแลคุณให้ได้นะ ทำงานหลายอย่างเลยเนี่ย <laughs> จะทำงานเยอะขึ้น จะ จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้น อยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อืม ตอนนี้น่าจะเจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากๆจนแบบ เออ หัวจะระเบิดอยู่ละนะคะ หัวจะระเบิดอยู่ละ แต่เขาห่วงคุณ เขารักคุณก็แบบ เออ พอทำเยอะๆ พอคิดเยอะๆ พอเครียดเยอะๆ แล้วอยากพัฒนาตัวเอง แล้วพอทำโน่นทำนี่เยอะๆ ก็เครียด พอเครียดแล้วก็อยากจะแบบ ทนไม่ไหว อืม อ่ะ อาจจะต้องแบบพัฒนาตัวเองนะนะคะนะ โอเคแหละนะคะ มาดูกันว่า แนวโน้มคุณและเขาจะเป็นยังไง กลัวไม่ดีเท่าคนอื่น จะเอาชนะใจคุณได้ไหมเนาะ จะเอาใจชนะใจคุณได้ไหมเนาะ จะต้องวางแผนยังไง จะต้องเข้าหายังไง จะต้องทำยังไงนะคะ อืม จะมีการโกหกด้วยหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย เขากลัวว่าสิ่งที่เขาซ่อนไว้เนี่ย คุณอาจจะรู้ก็ได้นะนะคะ เขากลัวสิ่งที่เขาซ่อนไว้แล้วคุณรู้ก็ได้นะ ความรู้สึกของเขาที่ซ่อนไว้ กลัวว่าคุณจะเทเขาจะทะเลาะกับเขา อืม เขามีบางสิ่งบางอย่างที่โกหกคุณด้วยนะ ถ้า Seven of Swords ขึ้นมา แล้วเขาเหมือนวางแผนอยู่แล้วก็กลัวคุณรู้ด้วยนะคะ อืม เก็บอาการ พยายามที่จะซ่อนสิ่งนั้น เพราะเขาไม่สามารถที่จะสูญเสียคุณได้ เพราะฉะนั้นเขามีเรื่องที่ยังปกปิดคุณอยู่นะ Seven of Swords เนี่ยนะ นะคะ ทำเป็นโกรธ ทำปรึงปัง เพื่อหันเหความสนใจก็ได้นะ นะคะ ให้คุณไปสนใจสิ่งอื่น อืม ทำเป็นโกรธ ทำเป็นแบบอะไรแบบนี้ให้คุณไปแบบหันเหไปเรื่องอื่น ไปโฟกัสเรื่องอื่นนะนะนะคะ เออ เขาก็มีแผนการของเขาอยู่ เขามีอะไรที่ซ่อนไว้นะคะ อืม แผนการของเขา มีแผนการ มีสิ่งที่ซ่อนไว้ กลัวทะเลาะกับคุณ อืม เหมือนจะทำ ทำสิ่งดีๆเพื่อกลบเกลื่อนอยู่นะ เนี่ยมันเป็นการที่ต่อไปเนี่ยเขาจะทำเรื่องดีๆ ทำดีๆกับคุณดูแลคุณให้ดีเพื่อลบพลังงานตรงนั้นน่ะ เพื่อกลบพลังงานตรงนั้น เพื่อ เพื่อกลบเกลื่อนพลังงานตรงนั้นนะคะ กลัวว่าคุณจะไปรับรู้ หรือถ้าคุณรู้แล้วว่าเขาทำอะไรผิดกับคุณเนี่ย เดี๋ยวเขาจะพยายามหันเหความสนใจของคุณ เขาจะทำดีกับคุณมากขึ้น ใส่ใจเทคแคร์คุณมากขึ้น นะคะ ทำตัวยุ่งยุ่ง ทำตัวยุ่งยุ่ง แบบหันเหความสนใจของคุณ เออ ประมาณนั้น คือมันมีความลับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ อืม ถามว่าเลวร้ายไหม ก็ไม่ได้เลวร้ายนะ เพราะว่าคนคนนี้รักคุณ และยังอยากที่เขาแคร์คุณมาก เขาแคร์คุณมากนะคะ แต่มันเป็นความผิดพลาดหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนเด็กทำอะไรสนุกสนุก ทำแบบสนุกสนุก เนี่ย สิ่งที่เขาผิดพลาดนะ มันทำแบบสนุกสนุก เล่นสนุก ไม่ได้จริงจังอะไร อะไรแบบนั้นนะนะ อืม ก็จะทำดีกับคุณนะ ซื้อของขวัญหรือไม่รู้ทำดีๆกับคุณเพื่อให้ล้างพลังงานตรงนั้นนะ ล้างพลังงานตรงนั้นน่ะนะคะ <laughs> ว่าอะไรอ่ะ มัน มันดูเหมือนร้ายกาจ แต่จริงๆเขาแคร์คุณมากนะ ฟัง ฟังยังไงนะ จะบอกว่าเข้าข้างเขาไหมหรอ ก็ไม่นะนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของเขาก็เหมือนกัน เขาร้อนรน เขากระวนกระวายใจมากๆ เหมือนอยากพูดอะไรที่เป็น เป็นการล้างพลังงานเคลียร์นะคะ Love is all around you นะ ก็จะมาออดอ้อนคุณนะ มาขอโทษ อืม ก็รักคุณแหละนะ จริงๆนะ Speak the language of love ก็จะพูดเกี่ยวกับคำพูดนะ เขาก็จะพูดเบี่ยงเบน พูดดีๆ พูด อืม ให้คุณ อ่ะ ไปเรื่องอื่นอะ ไป ไปเรื่อยอะนะคะ ประมาณนั้นนะนะ เออ เปลี่ยนบรรยากาศอะ อืมขอบคุณคำอวยพรจากความรักเร็วๆนี้จะมาถึงคุณ รู้ว่าคุณคู่ควรและมีทุกสิ่งที่ใจปรารถนา เอาละสิ่งที่เขากลัวก็กลัวคุณทิ้งเขานั่นแหละนะ กลัวว่าคุณจะเทเขาไปนั่นแหละนะคะ อารมณ์ทำให้การรับรู้ขุ่นมัวจะต้องรักความขุ่นเคืองจะได้มองเห็นทุกอย่างชัดเจน เริ่มต้นกันใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่ อ่ะมันจะเป็นความรักที่โรแมนติกนั่นแหละนะ ก็ยังโอ้ยหลงกันมากๆแหละนะคะ ก็รักและหลงกันมากๆแหละนะ แต่มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยเห็นปะ คือจริงๆเรื่องที่เขาทำนะมันไม่ได้ มันไม่ได้ผิดพลาดเพราะว่าความจงใจตั้งใจ หรือ คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยนะ แต่มันเป็นอารมณ์ที่แบบเหมือนคนนะ เล่นสนุก ไปอย่างนั้นไม่ได้จริงจังอะไรนะ เขาแคร์คุณนะคะ อ่ะมันคุ้มค่ากับการรอคอยแล้วนะ No need to worry เห็นปะไพ่ก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะ อ่ะ พิจารณาใหม่ consider นะคะ abundant ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย รออยู่ คนคนนี้ ถ้าเขาไม่ได้ปกปิดฐานะเขาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าปกปิดอะไรนะ ทำไมมี abundant เข้ามาด้วยนะคะ คุณและเขาถ้ายังไม่รวยตอนนี้ คบกันแล้วจะรวย นะคะ ปฏิบัติทางจิตวิญญาณด้วยนะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายพักผ่อนนะ ไม่ต้องเครียดนะคะ ลำดับความสำคัญ รู้นะว่าอะไรสำคัญ ก่อนอะไรมาก่อนอะไรมาหลัง รู้นะคะ นะ อันนี้คือ อ่ะ การได้ ค้นเจอตัวเอง เจอแสงสว่างนำทางเนาะนะคะ ฟื้นฟูจิตวิญญาณเนี่ย สำคัญมากๆเลย แล้วนิ่งนะ สงบจะเห็นทุกอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ อารมณ์มันทำให้การรับรู้ขุ่นมัว เนี่ย พอเรานิ่งสงบเราก็จะเห็นทุกอย่างชัดเจน เซอร์ไพรส์ของขวัญ อ่ะมันก็เป็นเรื่องดีสิ นะ อย่างที่บอก worth waiting for แปลว่าสิ่งที่เขาวางแผนไว้อยู่มันดี นะคะ เออ เดี๋ยวคุณจะได้รู้เองแหละนะ เปิดเผยความ อืม คุณคือผู้สร้าง คุณคือคนที่กำลังจะสร้างทุกอย่างอย่างมั่นคง สร้างขึ้นมาอย่างมั่นคง มีโอกาสที่จะเป็นความรักที่สมหวังกันนะเนี่ย worth waiting for แล้ว สร้างทุกอย่างขึ้นมาไม่มั่นคงเนี่ย มีโอกาสนะ นะคะ ก้าวไปสู่แสงสว่างด้วยกัน เห็นไหม เป็นคู่ที่ดีนะ อืม รู้จักผิดชอบชั่วดีอยู่นะ การเปิดกว้างนะคะ นะ ประตูสู่สวรรค์เห็นไหม โอ้ ถือว่าดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก้าวไปสู่แสงสว่าง ประตูสู่สวรรค์ เปิดกว้าง นะคะ เปิดรับ เปิดกว้าง เนี่ย เปิดใจคุยกันนะ มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น abundant มันคุ้มค่าเหลือเกินนะคะ มันคุ้มค่าเหลือเกิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาซ่อนไว้ สิ่งที่เขาโกหกอยู่เนี่ย มันกำลัง วางแผน กำลังพยายามทำใน มันอยู่ในกระบวนการขึ้นมาอยู่ Six of Wands กับ อ่า อัศวินถือเหรียญมันอยู่ในกระบวนการที่แผนการพัฒนาอยู่เนาะนะคะ ให้มันดีให้มันออกมาดีอะไรแบบนั้นน่ะ อ่ะ ความเข้าใจ แล้วทุกอย่างก็จะบรรเทาลง ความเข้าใจจะทำให้ทุกอย่างบรรเทาลง คุณยืนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ มันไม่ต้องกลัวเลยเรื่อง เรื่องที่เขาจะแอบไปทำอะไรที่แบบ คือต่อให้เขาทำก็ไม่ได้แบบ มันคือความผิดพลาดที่คึกคะนอง <laughs> เด็กถือไม้เท้าฟ้าไม่รู้จะพูดว่าไง มันคือความคึกคะนอง คือเล่นสนุกนะคะ ไม่ได้จริงจังอะไรเนาะ คุณยืนหนึ่งอยู่แล้วค่ะนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะนะคะ นะ คุณกับเขายังไม่ได้จบกันด้วย ถ้าคิดว่าเฮ้ยมันจบกันไปแล้วแหละ จบ จบจริงๆ แต่รากมันยังทำงานอยู่ นั่นหมายถึงความรู้สึกลึกๆคุณและเขามันยังมีความรู้สึกอยู่ เห็นไหม กิ่งหนึ่งมันโผล่ออกมาแบบนี้ แปลว่ารากลึกๆของคุณและเขามันยังทำงานอยู่ ยังมีความรู้สึกถึงกันอยู่ เนี่ย เหมือนบ้านที่อบอุ่นอะ เดินไปไหน ก็เดินก็ตามไปด้วย ไปไหนก็ตามกันไปเป็นเงา อืม ไปแบบนี้เลย ไปแบบมั่นคงอบอุ่นนะคะ อืม ไม่ได้ไปไหนจากกันเลย จริงๆ นะ จริงๆ ตามปกป้อง ตามดูแลอะไรแบบนั้นนะนะคะ เชื่อในเซนส์ตัวเองนะ อืม เดี๋ยวเขาจะส่งเพลงถึงคุณ ไม่งั้นก็โพสต์เพลงหรือข้อความอะไรสักอย่างนึง คุณและเขาต่างคนต่างสอนอะไรกันและกันในตอนนี้แล้วนะคะ แล้วแรงบันดาลใจจากพระเจ้าก็ดลจิตดลใจให้เป็นไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลดลจิตดลใจให้เป็นไป ในแบบมันควรจะเป็น ในแบบที่อยากให้มันเป็นนะนะคะ แต่มันคุ้มค่า คุณยืนหนึ่ง คุณคือคนที่จะสร้างทุกอย่างขึ้นมาอย่างมั่นคง แล้วคู่เนี้ยไปสู่ประตูสวรรค์แบบนี้ บอกได้เลย แล้วรักโรแมนติก passion ลุ่มหลงพิศวาส โอ้ย นะ นะคะ เลิศเลอแล้วคบกันแล้ว ที่สำคัญคือ มั่งคั่งร่ำรวย รู้เลยหมอฟ้ามันเป็นคนยังไง เออ เนี่ย ถ้าคบกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวย เนาะ นะคะ คือไม่ได้ว่าหวังว่าเราจะไปพึ่งพาเขานะ แต่เราคบกันแล้วช่วยกันสร้างขึ้นมาแบบมั่งคั่งร่ำรวย เข้าใจไหมคะ นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เนี่ย นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะ บางทีเขากำลังคิดที่จะสร้างบ้านให้คุณด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะ สร้างฐานะสร้างบ้านแต่งงานด้วยก็ได้นะคะ เพราะมันขึ้นมาค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางนั้นมากๆด้วย ก็จะประมาณนั้นเลยนะนะคะ กลัวอะไรมากๆเหรอ เกี่ยวกับคุณเนี่ย กลัวว่าคุณจะเทเขาแบบไม่ฟังเขา กลัวคุณจะอารมณ์ร้อนแล้วตัดเขาไปเลยนะคะ ไม่รอเขาอะไรแบบนั้นนะ อืม แต่ถ้าคุณรอเขาเขาจะ เหมือนคนที่ ตอบกลับมาแบบ มหาศาลอะเหมือนคนที่แบบ เฮ้ยเราจะต้องเขาอุตส่าห์รอเราเขายังรักเราเขาดีเขาอะไรโน่นนี่นั่นนะเขาจะเหมือนคนที่ ตอบแทนคุณแบบ แบบคุณไม่คาดฝันน่ะนะนะคะดูแลคุณได้ดีมากๆนะคนคนนี้นะคะ อืม ถือว่าเป็นคู่แตกต่างกันแต่เป็นคู่ที่ดีนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในความรักมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะบ๊ายบายค่ะ